นี่นะคะ ก็ เราก็ ตกปลาไปนี่พักกิน อาหารในเรือนะคะ เราก็เอาอาหารติดมาด้วยค่ะ ก็ พอดี ได้เจอ ฝูงไก่งวงเนาะ คิดว่าลงมากินน้ำกันนะคะ เพื่อนๆมองเห็นไหมคะ เดี๋ยวเหมียวจะซูมเข้าให้ดูเนาะ
Look at them munching it.
แล้วก็ ต้องลดเสียงหน่อยนะคะ ต้องทำเบาๆ เราจะได้ดูว่า ชีวิต ความเป็นอยู่ของไก่งวงป่าเป็นยังไงนะคะ ไม่รู้กินอะไรกันเนาะ ต้องคิดว่าคง จิกอะไรกินไปตามเรื่องอะค่ะ มดหรือไส้เดือนหรือ รากต้นไม้ก็ไม่แน่ใจว่า เขากินอะไรกัน แต่คิดว่าเขาลงมาใกล้น้ำขนาดนี้คงจะดื่มน้ำด้วยค่ะ มาหาน้ำกิน
Oh, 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 no, no.